สวัสดีครับวันนี้มาพบกับคุณอ๊อฟอีกแล้วนะคะวันนี้คุณอ๊อฟขอย้ำนิดนึงนะคะว่าร้านของเราคือร้านอะไรร้านของเราก็คือโป่งออปติคอลนะคะโป่งออปติคอลของเราก็อยู่ที่อนุสาวรีย์ชัยนะคะถ้าคุณลูกค้ามาจาก บี ที เอส คุณลูกค้ามาลงที่สถานีอนุสาวรีย์ชัยจากนั้นก็เดินทางเชื่อมจาก บี ที เอส นะคะมามามาแล้วก็สามารถมาลงที่ตึก Victory Corner ได้เลยค่ะจากนั้นคุณลูกค้าก็เดินลงมาที่ชั้นหนึ่งนะคะร้านของเราจะอยู่ที่ชั้นหนึ่งติดถนนใหญ่เลยค่ะหรืออีกบางท่านถ้ามาจากฝั่งอนุสาวรีย์ชัยฝั่งสะพานควายนะตรงเกาะพญาไทนะคะแล้วก็เดินมาประมาณ ห้าถึงสิบ เมตร ก็จะเจอร้านเราตรงนี้เลยค่ะเดี๋ยวมาดูนะคะว่าร้านเรามีอะไรยังไงบ้าง ตามเข้ามาเลยนะคะ ก็เลี้ยวขวาเข้าที่ร้านนะคะ ร้านเราบรรยากาศก็จะประมาณนี้นะคะรับรองแอร์เย็นค่ะคุณลูกค้าไม่ร้อนแน่นอนช่วงนี้อากาศร้อนท่านใดที่ว่างเชิญมาพักที่ร้านก่อนนะคะมาคุยกันนะคะ ว่าคุณลูกค้ามีปัญหาอะไรอยากได้เลนส์ประเภทไหนแว่นประเภทไหนเดี๋ยวมาเลือกดูนะคะงั้นวันนี้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะคุณอ๊อฟจะมาแนะนำเกี่ยวกับเลนส์นะคะเลนส์แว่นตาเพราะว่าลูกค้าบางท่านอาจจะยังไม่ไม่ไม่มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องเลนส์นะคะเชิญนั่งได้เลยนะคะคุณลูกค้านะคะโดยเลนส์จะแบ่งออกเป็นสามประเภทหลักๆนะคะ อย่างแรกเขาเรียกว่าเลนส์ชั้นเดียว เลนส์ชั้นเดียวก็คือจะมีค่าสายตาเดียวนะคะเพราะฉะนั้นก่อนจะไปพูดถึงเลนส์เรามาดูเรื่องของสายตาก่อนดีไหมคุณลูกค้าไม่ทราบมีสายตาสั้นสายตายาวสายตาเอียงนี้พอทราบไหมคะถ้าสายตาสั้นก็เกิดจากแสงกระทบ รวมจุดรวมแสงจะอยู่ที่หน้าจอรับภาพถ้าสายตายาวจุดรวมแสงจะอยู่ที่หลังจอรับภาพเพราะฉะนั้นความหมายของสายตาเอียงก็คือมีจุดกระทบของแสงแบ่งเป็นสองจุดก็เลยเกิดสายตาเอียงขึ้นนะคะผ่านเบื้องต้นในส่วนของเลนส์ชั้นเดียวเนี่ยเลนส์ชั้นเดียวจะมีค่าสายตาเดียวบนบนเลนส์นะคะจะเหมาะสำหรับลูกค้าที่เป็นกลุ่มวัยรุ่นหรือกลุ่มเด็กนิดนึงยังไม่ผู้ใหญ่นะคะอยู่ที่ว่าคุณลูกค้ามีสายตาสั้นหรือสายตายาวแค่นั้นเองเพราะปัญหาของลูกค้าที่มีสายตาสั้นก็คือจะมองไกลไม่ชัดนะคะอย่างเด็กนักเรียนเนี่ยบางทีนั่งลงนั่งเรียนเนี่ยมองกระดานไม่ชัดและมองไกลอุ้ยตัวหนังสือซ้อนอะไรเงี้ยใส่แว่นนั่งหลังห้องก็จะมองชัดแล้วนะคะส่วนสายตายาวหลักๆเลยจะเป็นผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ก็คือจะเอาเลนส์ชั้นเดียวเนี่ยไปใส่เพื่ออ่านหนังสือเพราะว่ากำลังเพ่งของผู้ใหญ่อ่านไม่ไหวแล้วก็เลยต้องใช้แว่นช่วยเพราะฉะนั้นเลนส์ชั้นเดียวก็จะมีหนึ่งค่าสายตาเดียวอยู่ที่ว่าคุณลูกค้าเลือกใช้เพื่อที่จะไปใส่มองไกลหรือใส่อ่านหนังสือนะคะ อันนี้ก็คือเรียกว่าเลนส์ชั้นเดียว เพราะฉะนั้นอ่าเรามาดูเลนส์ต่อไปเลนส์ในส่วนที่สอง เขาเรียกว่าเลนส์สองชั้นนะคะ ก็ความหมายสองชั้นก็มีสองค่าสายตา เพราะฉะนั้นกลุ่มลูกค้าที่เหมาะกับกลุ่มประเภทนี้จะเรียกว่าสายตายาวผู้สูงอายุ อย่างคนที่วัยสี่สิบขึ้นไปนี่จะเริ่มมีปัญหาอ่านหนังสือไม่ชัด แต่ว่าก็อยากได้แว่นอันเดียวที่ใส่เดินได้อ่านหนังสือได้นะคะสองชั้นอย่างตัวนี้จะเรียกว่า flat top ถ้วยจะหงายนิดนึงนะคะ มีส่วนของมองไกลจะอยู่ข้างบน ส่วนของอ่านหนังสือจะอยู่ข้างล่างนะคะ อีกประเภทหนึ่งก็เรียกว่า curve top clip top โทษที clip top จะเป็นวงกลมนะคะ จะแยกส่วนชัดเจนว่ามองไกลตรงนี้อ่านหนังสือตรงนี้ ตัดออกมาแล้วทรงถ้วยอาจจะเป็นถ้วยคว่ำนิดนึง เพราะ flat top ก็คือตัวนี้เลนส์สองชั้น clip top ก็คือตัวนี้เลนส์สองชั้น อยู่ที่คุณลูกค้าอยากได้แบบถ้วยหงายหรือถ้วยคว่ำนะคะ เพราะเลนส์ตัวนี้จะมีสองค่าสายตาเลย มีสายตาในส่วนของมองไกลด้วย อ่านหนังสือด้วย เพราะคุณลูกค้าบางคนอาจจะเป็นสั้นยาวหรือยาวๆ ก็จะเหมาะกับสำหรับเลนส์ตัวนี้นะคะ ที่เจอเนี่ยผู้ใหญ่จะชอบมากเลย ใส่แล้วมันเหมือนว่าปรับตาง่าย อาจจะสะดุดนิดนึงช่วงแรก แต่พอใช้งานจริงเนี่ยลูกค้าจะชินแล้ว มองไกลตรงไหนอ่านหนังสือตรงไหน โอเคไหมคะ ส่วนที่สองเลนส์ เลนส์ต่อไปจะสังเกตได้ว่าเลนส์สองชั้นเนี่ย ผมไม่พูดถึง คุณน็อปไม่พูดถึงระยะกลางเลยถูกไหมคะ ระยะกลางมันจะหาย เพราะฉะนั้นถ้าเป็นในส่วนสองชั้นจะได้ไกลกับไกล เพราะฉะนั้นเรามาดูเลนส์ต่อไปในส่วนที่สาม ของเราเรียกว่าเลนส์ progressive เลนส์ progressive หรือพูดอย่างหนึ่งก็คือเลนส์ไร้รอยต่อ ข้อดีของเลนส์ตัวนี้สังเกตง่ายๆ บนเลนส์มันจะมี marking โชว์เลยว่าในส่วนของนี้ใช้เดินนะ เป็นมองไกล ส่วนวงข้างล่างจะเป็นใช้อ่านหนังสือ เพราะฉะนั้นช่วงระหว่างที่วงบนถึงล่างนี้ก็คือใช้ระยะกลางได้ เพราะฉะนั้นถ้าลูกค้าใส่เลนส์ตัวนี้จะสามารถมองไกลกลางใกล้ในแว่นอันเดียวกันได้ ข้อดีของเลนส์ตัวนี้นะคะ มันจะไม่มีรอยเหมือนเลนส์สองชั้น เพราะฉะนั้น ใครจะไม่สามารถเดาอายุของเราได้ว่าแก่หรือยัง ผู้ใหญ่หรือยัง ลักษณะเลนส์ก็จะเหมือนเลนส์ชั้นเดียวเลยนะฮะ เพียงแต่มันไล่ค่าสายตาให้ ตั้งแต่มองไกลจนถึงอ่านหนังสือ เพราะฉะนั้นถ้าลูกค้าใส่เลนส์ประเภทนี้จะขับรถได้มองไกลได้ นั่งประชุมได้ดูทีวีได้ แล้วก็อ่านหนังสือได้ในเลนส์ตัวเดียวกันนะคะ หลักๆเลยตามการใช้งานเนี่ย เลนส์ก็จะมีสามประเภทที่แจ้งมา และมีอีกหนึ่งเลนส์นะคะ หนึ่งเลนส์นี้จะถือว่าเป็น option พิเศษ เขาเรียกว่าเลนส์เฉพาะทาง มันจะมีเลนส์อีกตัวหนึ่ง ถ้าเทียบกับเลนส์อ่านหนังสือเนี่ย สามารถอ่านได้แล้วก็ยืดได้ ยืดได้อีกประมาณ สามสิบ เซนนะคะ ตัวนี้เขาเรียกว่าเลนส์เฉพาะทาง เหมาะกับอาชีพการงานของคุณลูกค้าโดยเฉพาะ ถ้าเป็นเลนส์ที่ที่คุณเอาพูดถึงนี้จะเป็นเลนส์ที่เหมาะสำหรับนั่งทำงานที่โต๊ะ อ่านหนังสือด้วยทำคอมได้ด้วย เพราะจะต่างกับเลนส์ชั้นเดียวนะ ถ้าเลนส์ชั้นเดียวผู้ใหญ่มันจะมองชัดแค่ระยะเดียว แต่ตัวนี้สามารถยืดหดได้อีก สามสิบ เซนนะคะ แต่ถ้ามาที่ร้านแล้วจะมีเลนส์เฉพาะทางตัวใหม่ๆที่แนะนำคุณลูกค้าด้วย อาจจะมี progressive เฉพาะทางที่เน้นกลางกับใกล้ เพราะอาชีพที่เหมาะสมอาจจะเป็นนักบัญชีหมอฟัน หรือใครที่อยากได้ระยะใกล้แล้วกลางดูทีวีนั่งประชุมได้ด้วยนะจะมีอีกประเภทหนึ่งนะคะ นอกนั้นก็จะมีพวกเลนส์ลดกำลังเมื่อยล้าของดวงตา ถ้าคุณลูกค้ามีปัญหาอ่านหนังสือหรือมองเพ่งอะไรนานๆแล้วปวดตาตัวนี้ก็ช่วยได้นะคะ วันนี้คุณออฟขอแนะนำสำหรับเลนส์ไว้ก่อนเบื้องต้นเผื่อคุณลูกค้ามาที่ร้าน แจ้งจุดประสงค์ของการใช้งาน ลูกค้าว่าอยากได้เลนส์ประเภทไหนใช้งานประมาณไหนนะคะ เดี๋ยวคุณออฟและทีมงานจะแจ้งและอธิบายให้ทราบ แนะนำในส่วนเลนส์ที่เหมาะกับการใช้งานจริงๆ ท้ายสุดก่อนไปนะคะ ก่อนที่คุณออฟจะจบขอสรุปง่ายๆเลยว่าเลนส์หลักๆเลยมีเลนส์ชั้นเดียว ก็มองระยะเดียวอยู่ที่คุณลูกค้าจะมองอ่าระยะไกลหรือใกล้แค่นั้นเองนะคะ ในส่วนที่สองเลนส์สองชั้น เลนส์สองชั้นก็คือ Flat Top Hip Top เพราะฉะนั้นคุณลูกค้าจะได้ในส่วนของมองไกลและใกล้ในเลนส์ตัวเดียวกันนะคะ และท้ายสุดก็คือเลนส์ progressive ถ้าคุณลูกค้าใส่ progressive ก็คือสามารถใส่เดินได้ขับรถได้ทำคอมได้นั่งประชุมได้อ่านหนังสือได้ในแว่นตัวเดียวกันเพราะฉะนั้นคุณลูกค้าจะประหยัดและก็สะดวกนะคะเพียงแต่ progressive นี่ต้องปรับตาใช้งานนิดหนึ่งถ้ามาถึงร้านเดี๋ยว progressive เรามีหลายกลุ่มหลายหลายระดับให้เลือกตามค่าสายตาของคุณลูกค้า ตาม budget ของคุณลูกค้าไม่ต้องกลัวนะคะ ทางเรายินดีให้บริการแนะนำในสิ่งที่ดีให้คุณลูกค้า ท้ายสุดก็ขอขอบคุณลูกค้าที่ติดตามคุณออฟมาตลอด เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมาคุยกันว่าในส่วนของเลนส์มันสามารถท็อปปิ้งหรือมี option อะไรบนเลนส์ได้บ้าง อย่างที่เขาพูดทั่วไปเลนส์ coat เลนส์ตัดแสงสีฟ้า เลนส์เปลี่ยนสี เลนส์นู่นนี่นั่นย้อมสีกันแดดอะไรอย่างนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันลงรายละเอียดอีกนิดนึงนะคะ แล้วเพราะฉะนั้นวันนี้คุณออฟขอลาไปก่อน คุณลูกค้าอาจจะเหนื่อยกับการเลือกผู้ว่ามาแล้ว อยากให้คุณลูกค้าพักผ่อนกันนะคะ วันนี้รู้จักเลนส์เบื้องต้นไว้ก่อนนะคะ ติดขัดปัญหาประการใดอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมโทรเข้ามาที่ร้านนะคะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง หนึ่ง แปด หก แปด หก หนึ่ง หนึ่ง หรือเชิญแวะเยี่ยมชมที่ร้านได้เลยนะคะ คิดว่าคุณลูกค้าคงไม่หลงแล้วนะคะ วันนี้คงหาร้านเจอนะคะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ คุณออฟลาก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ